สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมก๊อฟจากช่อง Sport Comment ครับ วันนี้ผมมีข่าวสารของทัพช้างศึกชบาแก้วมาอัปเดตผลการแข่งขันให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร รับรองว่ามีคลิปที่เกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทย ฟุตบอลไทยลีกรีวิวสนามฟุตบอล มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแทบทุกวันเลยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าครับผม วันที่ 1 มีนาคม 2562 นะครับ เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณ สนาม GSC Stadium เมืองลานากาประเทศไซปรัส กลุ่ม B นัดที่ 2 ทีมชาติไทย อันดับที่ 29 ของโลกพบกับทีมชาติเม็กซิโก อันดับที่ 27 ของโลก โดยเกมแรกนะครับ ชบาแก้วของเราเนี่ยนะ เอาชนะฮังการีไป 4-0 นะครับ ส่วนเม็กซิโกนะครับพ่ายต่อทีมชาติอิตาลีมา 0-5 โดยเกมนี้นะครับโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะครับ ส่งทิฟฟานี่ดารุณีสอนเผ่าลงเฝ้าเสานะครับ ส่วนแดนหน้าครับชมิลันดาจับคู่กับธีรการแดงดา น้องสาวของธีรศิลป์แดงดานั่นเองครับผม เกมเริ่มมา 1 นาทีนะครับเม็กซิโกได้จุดโทษจากจังหวะณัฐการชินวงศ์นะครับไปทำแฮนด์บอลครับแล้วก็เป็นชาลินคอเล่านะครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปทำให้ทัพจังโก้นำไปก่อนครับ1-0 ทั้ง 2 ทีมนะครับสู้กันได้อย่างสนุกสูสีเลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งจังหวะนะครับเป็นเม็กซิโกนะเกือบได้ประตูที่ 2 ครับจากการหลุดเข้าไปยิงของชาลิวคอเล่าเหมือนเดิมนะครับแต่ยังติดบล็อกของวารุณีเพชรวิเศษออกหลังไป ชบาแก้วครับสู้ไม่ถอยนะครับพยายามบุกเอาคืนอย่างหนักนะครับเพื่อทวงประตูนะ ในนาทีที่ 44 ครับมาได้ลุ้นจากจังหวะธนิการแดงดานะครับผ่านบอลสวยๆให้วิลวันอินตามีนะครับผมได้ลองยิงแต่บอลนะครับไปติดเซฟผู้รักษาประตูของเม็กซิโกน่าเสียดายครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับในครึ่งเวลาแรกครับเม็กซิโกครับผมได้ลุ้นอีกหนึ่งจังหวะครับจากการโต้กลับเร็วครับจากแจ็คเกอลีนโอวาเล่ได้ลากเข้าไปยิงนะครับแต่ติดเซฟของนารุจามุตนาเวศนะครับผมที่ตามมาบล็อกได้ครับและจบครึ่งแรกครับชบาแก้วตามหลังเม็กซิโกไป0-1ครับผม ถัดมาครึ่งหลังครับในนาทีเดียวนะครับชบาแก้วเกือบได้ประตูตีเสมอนะครับน่าเสียดายจากจังหวะที่ธนิการแดงดานะครับเปิดบอลยาวๆนะครับมาให้รัติการทองสมบัติโฉบเข้ามาหม่งนะครับแต่บอลนะครับหลุดเสา2ออกไปเพียงนิดเดียวในนาทีที่ 48 ครับจากลูกเตะมุมนะครับรัติการทองสมบัตินะครับเปิดให้สุชาวดีนินทำลงนะครับยิงไปติดเซฟในจังหวะแรกนะบอลนะครับทะลักเข้ามาเข้าทางของธนิการแดงดานะครับซ้ำเข้าไปครับทำให้ชบาแก้วไล่จังโก้มา1-1 และในนาทีที่ 49 นะครับ ไทยเกือบขึ้นนำอีกครั้งนะครับ จากจังหวะที่รัติการทองสมบัตินะครับ ผ่านบอลสวยเลยนะครับ ให้สุชาวดีนินธำรงนะครับ ลากเข้าไปยิงครับ ซัดเต็มข้อเลยนะครับ แต่ดันไปติดเซฟของผู้รักษาประตูของเม็กซิโกครับ ตัดมาในนาทีที่ 60 นะครับ ชบาแก้วของเรานะครับ เกือบได้ประตูอีกแล้วนะครับผม จากจังหวะที่ศิราวันอินตามีนะครับผม ฉกบอลจากแนวรับของเม็กซิโกได้ครับ ก่อนลากเข้าไปยิงนะครับ แต่บอลเนี่ยหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ ในนาทีที่ 83 นะครับ เม็กซิโกมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับ จากจังหวะโต้กลับจากชาลินโคลาครับ ลากเข้าไปยิงทำให้ทัพจังโก้เนี่ยนำชบาแก้วของเราไป2-1 ครับ ช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ไทยพยายามบุกอย่างหนักเลยนะ แต่ก็เจาะแนวรับของเม็กซิโกไม่เข้านะครับ จบเกมครับ ทีมชาติไทยของเราครับ แพ้เม็กซิโกไปแบบบุดหวิดเลยนะครับ แบบรูปเกมเนี่ยดีเลยนะ 1-2 ครับ ทำให้ทั้ง2ทีมนะครับ มี 3 คะแนนเท่ากัน แต่ไทยของเราเนี่ยนะได้เปรียบเรื่องของลูกได้เสียนะครับผม โดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ชบาแก้วของเรานะ จะลงทำการแข่งขันนัดสุดท้ายนะครับ พบกับทีมชาติอิตาลีครับ โอ้โห ยอมรับว่างานช้างครับ ในวันที่ 4 มีนาคม 2562 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ เอาล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมพยายามหาช่องทางในการรับชมทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะ ทุกวิถีทางแล้วครับ ก็ไม่สามารถหาได้ครับ จนได้ไปเจอเพจทางการของทีมชาตินะเขา confirm มาแล้วว่าในนัดสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีการถ่ายทอดสดครับ น่าเสียดายจริงๆนะ โอเคครับ ตามนั้นครับ รอติดตามข่าวกันแล้วกัน ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วรอรับข่าวสารใหม่ๆจากผมก่อนใครนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคน